แอปพลิเคชันที่ หลักๆที่ใช้ในการส่งคำสั่งซื้อขาย
ใช่ ค่ะ
หุ้นของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีตัว Yuanta Navi นะคะ แล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งจะเป็นตัว Streaming
นะครับเป็น Streaming Application นะครับโอเคทั้งสองอันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ ใช่
โอเค
ที่ไว้สำหรับส่งคำสั่งซื้อขายนะคะ
ใช่นะครับอันนี้ก็วิธีการซื้อขายแน่นอนครับเข้าไปที่เมนูเทรดเลยด้านล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็มาใส่ข้อมูล step by step ได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับก็
ค่ะ
ดูก่อนเลยว่าเราต้องการซื้อหรือขาย
เลือกฝั่งดีๆนะคะ
เลือกฝั่งให้ถูกเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
เลยนี้เลือกดีๆ
นะครับเราต้องการซื้อหรือขายนะครับแล้วก็ใส่
ค่ะ
symbol หรือชื่อหุ้นเข้าไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเลือกราคาระบุราคาที่เราต้องการจะซื้อขาย
จะซื้อใช่ค่ะแล้วก็จำนวนหุ้น
นะครับแล้วก็ จำนวนหุ้นหรือตัว volume เสร็จแล้วก็
ค่ะ
คลิกไปที่ buy นะครับแตะไปที่
บาย
buy นั่นเองเพื่อยืนยันในการซื้อแต่ทีนี้เนี่ยเสริมนิดนึงให้ท่านดูตัว
ค่ะ
line available ตัวนี้ด้วยอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆอันนี้หมายถึง
ใช่
เหมือนอำนาจซื้อ purchasing power ณขณะนั้น
ค่ะ ณขณะนั้นเป็นเรียลไทม์เลย
ว่าเรา มีวงเงินคงเหลือในการซื้อขายเท่าไหร่
ใช่
ต้องมาเช็คที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็
กด buy เสร็จปุ๊บก็จะมาขึ้นหน้านี้นะคะว่าจะเป็น
ใช่
order confirmation
เป็นหน้า confirm ถ้าทวนแล้วถูกต้องนะครับเราก็กด confirm เข้าไป
นะคะ ค่ะ กด confirm ได้เลย
นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ pin code อันนี้อย่างที่บอกเลย
ค่ะ
pin code เนี่ยสำคัญมาก
ใช่ตัวเลข6หลักจำ <laughs> ใช่จำให้ดีด้วยนะคะ
ใช้ทุกธุรกรรมของเรา นะครับพอใส่ pin code เข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็จะสวิตช์มาที่หน้าจอสุดท้ายตัวนี้ก็คือออเดอร์เนี่ยก็ได้ทำการส่งไปที่ตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วเราก็มาเช็ค
ค่ะ ใช่ ส่งเรียบร้อย ค่ะ
order status อะไรต่างๆได้
ใช่
ครับ โอเค นะครับอันนี้วิธีการขายก็ลักษณะเดียวกันนะครับเพียงแต่
อันนี้การขาย ค่ะ
เปลี่ยนจากการแตะที่คำว่า buy เนี่ยเมนู buy เป็นเมนู
ค่ะ
sell แล้วก็กรอกข้อมูลเหมือนกันเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะทำทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ว่าสังเกตตัวสีแดงด้านล่างก็ได้ค่ะมันจะเป็น sell
ใช่
ถ้าเป็น buy จะเป็นสีเขียว
อันนี้ ต้องทวนดีๆก่อนอันนี้ก็ไล่เรียง
ใช่ค่ะ
step เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลย
ครับ ถัดมา
ค่ะ
วิธีการซื้อขายใน Streaming บ้างนะครับ เหมือนกันครับเราหาเมนู buy sell ก่อนนะครับแตะไปนะครับ
Buy sell ค่ะ
เสร็จแล้วก็ มาใส่นะครับมาเลือกก่อนนะครับว่าเราต้องการซื้อหรือขาย
ค่ะ เลือกฝั่งเหมือนเดิมนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ระบุชื่อหุ้นนะครับใส่ตัว volume
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตัวราคานะครับแล้วก็ใส่
ราคา
pin code เหมือนกันเลย
เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ
step เหมือนกันเสร็จแล้วก็กดปุ่ม buy นะครับหรือ sell ที่เราเลือกเข้าไป
ค่ะ ก็จะขึ้น
เสร็จแล้วก็จะมี pop up confirm ว่า
pop up ค่ะ
order เรามีลักษณะไหนบ้างเราก็ทวนแล้วก็กด confirm เข้าไป
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็โทษทีเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยก็จะมีหน้าจอ
ใช่ออเดอร์
โชว์ขึ้นมาโชว์ order status ของเราเข้ามานะครับ
ค่ะ
โอเค อันนี้การขายอันนี้ขอไปเร็วแล้วกันก็เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันนะคะ อืม
โอเค ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เวลาเราส่งออเดอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมาทวนตัว status หรือ order status ก่อนว่า
ใช่ เหมือนมาดูผลนะคะ
สถานะณตอนนี้เป็นยังไง
อา ใช่
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าตลาดหลักทรัพย์ได้รับคำสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขึ้นตัว O นะครับแล้วก็คำว่า
ค่ะ
queuing
Queuing อา
อันนี้ก็แสดงว่าทางตลาดหลักทรัพย์ได้รับออเดอร์เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่อันเนี้ยต่อคิวอยู่
ก็คือเป็นรอนะคะ Queuing รอการจับคู่นะคะ
ตามชื่อเลย queuing นะ ครับ แต่ถ้าโชว์ตัว M
ค่ะ
และขึ้นคำว่า match เนี่ยนั่นแสดงว่าเกิดการจับคู่เรียบร้อยแล้วเราได้หุ้นตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว
จับคู่เรียบร้อยแล้วใช่ ค่ะ
ได้ซื้อหุ้นหรือได้ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้น reject ก็ตลาดหลักทรัพย์ปฏิเสธคำสั่งนั้น
ค่ะ
นะครับ อาจจะมีเงื่อนไขอะไรที่มัน
อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ
ไม่ถูกต้องอะไรไปนะครับ
อืมค่ะ
หรือขึ้น pending อันนี้ก็ ทาง Settrade เนี่ยหรือตัวเจ้าของแพลตฟอร์มเขาได้รับคำสั่งแล้วรอในการที่
ค่ะ ค่ะ ส่งคำสั่ง
จะส่งออเดอร์ไปที่ตลาดหลักทรัพย์
ใช่
เช่นเราส่ง
ค่ะ
คำสั่งในช่วงที่ไม่ใช่เป็นเวลาทำการ
ใช่อาจจะเป็นช่วงก่อนตลาดเปิด
นะครับพอตลาดเปิดแล้วเขาก็จะส่งให้อีกทีหนึ่งสถานะก็จะเปลี่ยนเป็น
อาจจะช่วงพักเบรก ใช่ ค่ะ
queuing
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเค อย่างตัว X ก็ cancel คือเรามีการ
ค่ะ ยกเลิ กออร์เดอร์
cancel order ยกเลิกออเดอร์ไป
ค่ะ
ครับ โอเค ทีนี้ ในเมนู Deal Sum นะครับเราสามารถมาตรวจสอบ
ค่ะ
ข้อมูลสรุปการซื้อขายในณวันนั้นๆได้
ค่ะอันนี้จะเป็นวันต่อวันนะคะ
เป็นวันต่อวันว่าเรามีการซื้อหรือขายอะไรไปบ้างตามตัวอย่างเลย
ค่ะ
ทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดให้ทั้งหมด
ค่ะ
รวมถึงตัวค่า fee ต่างๆ ที่เราจ่ายไปด้วย
ค่ะ
เขาคิดมาให้เลย total fee เป็นเท่าไหร่
ใช่แล้วก็มียอดเน็ตด้วยนะคะ
VAT ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในบรรทัดสุดท้ายเนี่ย net paid หรือ net receipt เนี่ยก็จะสรุปหักลบกบหนี้ทั้งหมดมาให้เลยว่า
สุดท้ายเลย ค่ะ ใช่ว่าทั้งวันวันนี้เราเป็นเน็ตรับหรือว่าเน็ตจ่าย
เราจะได้รับเงินหรือจ่ายเงินออกไปเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ
ครับโอเค ถัดมามีทิปด้วยอัน
อา
นี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าตัว Line available เนี่ยสำคัญมาก
ใช่
มันคือวงเงินคงเหลือที่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ในขณะนั้น
ค่ะ
นะครับ
ก็ก่อนซื้ออาจจะมาดูนิดหนึ่งนะคะค่ะ
ก็ ต้องมาดูก่อน คือบางทีเรา ตั้งใจจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งแต่
ใช่
ราคาบอทล็อตมันค่อนข้างสูงอะไรพวกนี้
อาจจะยังไม่ได้โอนเงินเข้ามาเพิ่มหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ทำการโอน
วงเงินไม่พออะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดการ
อา
reject ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ